นี่นะครับวันนี้ ผมมาซ่อมหญ้าเนเปียนะครับอันนี้ก็เนเปียปากช่องหนึ่งนะครับ ทีนี้ คือปัญหาคือว่า เมื่อก่อนผมดูแลแปลงหญ้าไม่ดีนะครับ แล้วก็ผมใช้ วิธีการตัดเอาด้วย กรรไกรตัดกิ่งนะครับแล้วก็ คือเราไม่มีความรู้นะครับตอนนั้น แล้วก็ตอนนี้ผมก็ลอง ไปลองดูคลิปอะไรของเขาที่เขาตัดกันเขาก็ใช้เครื่องตัดหญ้าสะพายบ่านะครับ ตัด แล้วผมก็ดูมา ลองใช้กับเราดู ทีนี้ผมก็เลยเข้าใจว่าแบบ เวลาเราตัดมันนะครับ ตัดมันนะครับกอ มัน เหมือนกับรู้สึกมันแบบพอมันใกล้ตายอะไรเงี้ยแบบตัดแบบหยาบๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเฉือนเสมอดินนะครับกอ มันก็จะแตกกอมาเยอะพอมันแตกมันนิดนึงก็ผมก็ใส่ปุ๋ยเลย แล้วทีนี้ นี่ครับตอนนี้อันนี้ผมปลูกหลุมละหนึ่งท่อนหรือสองท่อนเนี่ยผมไม่แน่ใจครับจำไม่ได้แล้วก็ ทีนี้มันก็พอเราปลูกมันก็จะเริ่มมีท่อนแก่ครับ เนี่ยผมก็เอาท่อนแก่มาวางงี้เลย เห็นไหมครับ วางยาวเลยครับ แล้วก็ผมก็ฝังไม่ลึกนะครับเพราะว่าผมเคยทดลองปลูกมาแล้ว อีกแปลงหนึ่งครับมันก็ได้ผลดีเลยก็มันจะขึ้น หญ้ามันจะขึ้นตามข้อนี้ครับทีนี้มันก็จะแตกไปเต็มเลยครับ เพราะว่าเอาจริงๆเวลาเราจะให้ยางเราก็ต้องการให้หัวมันกระจายครับเหมือนกับหนอคาหรือว่า อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันก็จะ เนี่ยครับนี่ หัวมันให้หัวมันกว้างขึ้นเลยมันเดิน หัวมันเดินกว้างขึ้นเลยแล้วทีนี้ ในแปลงนี้ผมไม่ได้ใช้รถเครื่องจักรกลหนักอะไรลงครับผมก็เลยไม่ได้พรวนดินเลย แล้วก็ ทีนี้เราก็ค่อยเอาขี้วัวมาปรับปรุงดินอะไรบ้างแล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีไปด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยครับในนี้นะครับไม่ได้ฉีดคุมวัชพืช เพราะว่าตอนผมเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด ก็ตัดไปทีเดียวพร้อมกันเลยครับเนี่ยก็เพิ่งตัดไปได้ไม่นานครับ แล้วทีนี้มันฝนตกผมก็เลยปุ๋ยมาใส่ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าไอ้หลุมที่ตายครับผมก็เลย มาซ่อมในนี้ก็พอนี้ก็ซ่อมหมดเลยครับเพราะตอนนั้นมันแล้งมันตายหมดเลย เราก็เอา เวลาผมตัด หญ้าครับ ผมก็ตัดท่อนแก่เอาไว้ปุ๊บเอากรรไกรตัดกิ่งตัดปุ๊บเอาท่อนแก่ไว้ แล้วก็เอาส่วน ที่มัน อ่อนเนื้อข้างบนเป็นพวกใบนะครับให้ลูกวัวหย่านมกินทีนี้เนี่ยผมก็มาซ่อม เพราะว่าผมต้องการให้มันหญ้าเยอะๆผมก็เลยวางท่อนนี้เรียงยาวเลยเดี๋ยวไปดู เนี่ยยาวไปเลย เนี่ยยาวไปนู่นเลย ก็ เอามาให้ดูครับ แต่ว่าไม่รู้เป็น ให้ดูเป็นตัวอย่างครับแต่ว่าทำตาม ไม่ทำตามก็แล้วแต่ให้มาให้ดูแนะนำเฉยๆครับ เนี่ยท่อนแก่นี่อันนี้นานแล้วครับพอดีไม่ว่างมาซ่อม นี่ก็แตกเป็นใบแล้ว คือถ้ากอครับมันต้องให้กอมันงามครับเร็ว พอกอหญ้ามันงามแล้วหัวมันใหญ่ครับมันทีนี้ จำนวนต้นก็เยอะความอ้วนความอวบ ของต้นหญ้ามันก็เยอะทีนี้พอหน้าตัดมันใหญ่หญ้ามันก็จำนวนปริมาณมันมากครับ ที่ผมเข้าใจนะ ผมก็กำลังศึกษาอยู่ว่าวิธีทำให้มันดูแลมันให้มันงามครับ มันไม่ค่อยมีตัวอย่างให้ดูก็ลองศึกษา ดูครับ ขอบคุณครับ